มาแล้วจ้า
พี่หมูครับเก็บเงินครับ
เฮ้ยไอ้เจนไม่ต้อง
ลุงแมนจะเลี้ยงเหรอครับ
ไม่ต้องจ่ายมันนี่แหละ
อ้าวไอ้แมน
อะไร
มึงกวนตั้งแต่หัววันเลยนะ
เฮ้ยนี่ไม่ได้กวนกูพูดจริงนะเว้ย
จริงยังไง
นี่ไอ้เหี้ยหมูแกคิดดูดิวันๆมีลูกค้าเข้าร้านแกไหมฮะพวกฉันเนี่ยอุตส่าห์เมตตามานั่งกินแล้วแกยังจะคิดเงินอีกเหรอวะ
เออจริงว่ะ แกเนี่ย มีบุญคุณกับฉันจริงๆเลยโถ เดี๋ยวเฉาะหน้าเลยจ่ายไม่งั้นเจ็บ
เดี๋ยวพี่หมูใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมจ่ายแทนก็ได้เอ้า
เดี๋ยว
เอาไปพี่หมู200ไม่ต้องทอนเลย
นี่มันต้องคนอย่างนี้
แกเองก็เหมือนกันอะไรวันๆนี่นะไม่แกว่งปากหาเรื่องสักวันจะได้ไหมวะ ไอ้เรื่องงานเหมือนกันเรียบร้อยหรือยังฮะ เล็บประเลนน่ะ ห้องนอนลูกสาวคุณเสกสรรอยู่ไหน
อยู่นี่ฮะเห็นไหมคนอย่างพรเทพเคยทำงานพลาดไหม
ประจำ ไปทำงานเถอะ
เกี่ยวฝากไว้ก่อน นี่แกจะตกใจทำไมวะแค่ไขควงโตทิ่มหลังแค่นี้จะไปร้องโวยวาย
ไอ้หลงตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับแกเลย แจ้งกินข้าวเสร็จแล้วรีบกลับบ้านนะลูกได้ข่าวว่าแม่เนี่ยลงโทษเพิ่มอีกเดือนนึงไม่ใช่เหรอกักบริเวณเนี่ย
โอ้โหพ่ออย่าตอกย้ำได้ไหมเนี่ยตอนนี้ชีวิตก็จะแย่อยู่แล้ว วันๆเนี่ยไปได้แค่2ที่ไม่โรงเรียนก็ร้านลุงหมูเนี่ย
ก็ทำตัวเองทั้งนั้นอ่ะ อย่าลืมนะกินข้าวเสร็จแล้วรีบกลับบ้าน ไป
เป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แจ้ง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 
โจ๊กอะไรของมึงเนี่ยกูรีบอยู่
โอ้โหกูก็รีบเหมือนกันกูก็รีบเหมือนกันเว้ยกูรีบเหมือนกันคือเดือนหน้ามีประกวดดนตรีใช่ป่ะแล้วก็กูยังไม่มีนักร้องนำมึงมาร้องให้กูนะ
เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันก็ได้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ค่อยคุยไม่ได้ค่อยคุยไม่ได้ต้องคุยเดี๋ยวนี้ต้องคุยเดี๋ยวนี้เลยเว้ยเพราะว่าถ้ามึงตกลงนะจะได้ซ้อมเลยซ้อมปุ๊บนี่จะเล่นดีๆแล้วเดี๋ยวกูช่วยมึงตามหามิวสิก
โอ้ยมิวสิกก็ไปนู่นแล้ว
ไหนไหนเอาแจ้งแจ้งแจ้งรอก่อน
อะไรของมันไว้พวกนี้ ตามสบายนะครับ
โอ้ มึงไปก็ไปก่อนกู กลับยังกลับมาก่อนกูอีก
โอ้ยดูขามึงด้วยไอ้ขาสั้นไอ้เตี้ย
โอ้โห ว่าแต่ หมาบ้านใครมันหลุดมาวะมีแต่ดุๆทั้งนั้นเลยเนี่ย กูว่านะถ้าจะเลี้ยงหมาดุขนาดเนี้ยเลี้ยงจระเข้เลยไหม
มึงไม่ต้องมาบ่นเลยเพราะมึงนั่นแหละ ทำให้กูไม่ได้ทักมิวสิกเขาเลยเนี่ย
โอ้ยขอโทษนะโจขอโทษนะอย่าโกรธเลยนะ ว่าแต่ เมื่อไหร่มึงจะได้คุยกับมิวสิกวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย อย่าซึมดิอย่าซึมดิ เอางี้ คิดคำที่พ่อมึงบอกไว้เว้ยคนเราอ่ะเจอกันครั้งแรกก็เดินสวนกันทั่วไป เจอกันครั้งที่สอง มันบังเอิญเจอกันเว้ยแต่ถ้าเจอกันครั้งที่สามนะ แปลว่ามึงเป็นพรหมลิขิตของกันละกัน นี่มึงเจอเขาสองครั้งแล้ว มึงเหลืออีกครั้งเดียวนะเว้ยเขาจะเป็นพรหมลิขิตของมึงแล้วนะไอ้แจ้งนะ มีความหวังหน่อย